ดูความน่ารักของบูมทุกคนต้องบอกเลยนะ จุดจุดนี้บูมก็คือมือขายอันดับหนึ่งนะ นักไลฟ์ขายอันดับหนึ่งนะจ๊ะทุกคน เพราะว่าขายกับเจนนี่เนาะมืออาชีพค่ะบอกเลย เห็นแม่ขายขัดหูขัดตา ห <laughs> รือยังไงไม่รู้ แม่เบนเขาขายเขาก็จะคุยไปเรื่อยๆ อะไรอย่างนี้ไงเออ บูมก็เลยมาช่วยเป็นนั่งขายให้เลยค่ะทุกคนขายหมดเด้อจะบอกให้หมดทุกตะกร้าจะไม่ธรรมดา ถึงขั้นต้องปิดไลฟ์หนี <laughs> เอ็นดูมากนางน่ารักมากบูมเห็นแม่ของเพื่อนรักเนาะนั่งขายชิวๆขายไปเรื่อยๆ แม่เบนน่ะคนนั่งคุยพูดไปเรื่อย คุยเล่นคุยอะไรไปก็ว่ากันไป บูมคงขัดใจอ่ะ เออ มาแม่หนูช่วยขาย feel นั้นน่ะ เออ เอาสิน่ารักมากปายเขาก็นั่งอยู่ตรงนั้นแหละ ดูแม่ขาย น้องก็ไม่ได้เข้ามาช่วยขายนะน้องปายอะค่ะ ทุกคนเพราะว่าบุ๋มก็ไม่รู้เหมือนกัน น้องอาจจะแบบอยากให้แม่ขายเองอะไรอย่างเงี้ย ก็มีช่วยขายบ้างอะไรอย่างเงี้ยเนาะน่ารักเออบูมน่ารักมาก ขัดหูขัดตาขัดใจ เออเอ็นดูความน่ารักของบูม
อ่าห้าดาวนะคะเอาเริ่มก่อนเพราะว่าปีนี้เราจะได้แล้วห้าดาวอ่ะ
ใช่ปีนี้เราจะได้ห้าดาวค่ะ นะฮะอ่ะ
ฝากเยี่ยมชมตะกร้าด้วยนะคะ
ไม่ต้องปักเลย อร่อยจริงๆ
ปักแล้ว ปักแล้ว ปักให้แล้ว มีตะกร้าแล้ว แต่ไม่รู้ว่ามัน
ต้องเขียนราย
ข้างไหน
เสียรายได้ยังไง
ห่วย
อะไร
มีบนน่ะเขาเรากำลังผลอยู่น่ะ
อืม เผือกเหลือแปดถุง ขายยังไง โอ้ย
เดี๋ยวเขาเติมเดี๋ยวเขา เดี๋ยวเขาเติมให้เดี๋ยวเขาเติม
เอา แม่
ฮะ
เผือกเหลือแปดถุงเอา
เดี๋ยวเขาเติมให้
เมื่อย
เดี๋ยวน้องตาเติมให้
มาน้องบูมมาเลยมาขายกับแม่มือหนึ่งเอาแพ็คเอาเผือกเหลือแปดถุงแม่จ๋า ตุนได้ตุนสามห่อร้อยเหลือแปดถุงเหลือแปดเซตสุดท้ายเผือกเหลือแปดเซตสุดท้าย หมดแล้วหมดเลยค่ะเผือกโตไม่ทันค่ะ น้ำประปาเขาไม่ถึงค่ะ
เดี๋ยวไปพูดอย่างนั้น
แม่จ๋าเร็วๆเลยเผือกจะหมดแล้วนะ
ตอนนี้ทีมงานของเรานะคะ ทีมงานหลังบ้านของเรากำลังเติมนะคะ
ขุดเผือก
<laughs> นอกจากจะขุดเผือกและเติมสินค้าอยู่ในสต็อกให้แล้วนะ
อืม เนี่ยปักแล้วปักหมุดแล้วต้องปักหมุด
อืม ปักหมดกล้วยบ้างเนี่ย ตอนนี้อ่ะ
ตอนนี้เหลือแค่รางวัล
ใช่
อืมกล้วยเหลือสิบห้าเซน
มัน
<laughs> โอ้ยแม่
ตอนนี้เขากำลังเอาใส่ให้อยู่ใจเย็น
ทุกคนตุนได้ตุนนะฮะฮอตไปสิบห้าเผือกหมดยังเผือกขึ้นหมดยังจ๊ะเผือกขึ้นหมดยังเอ่ยถ้าหมดแล้วหมดเลยนะคะล็อตนี้บุ๊มต้องบอก หมดแล้วหมดเลยก่อนแล้วค่อยเติมเหลือแปด
แต่เซ็ต
ใช่
เซต เอาหมดแล้วหมดเลยค่ะตุนได้ตุนค่ะตอนนี้สี่ดาวอยู่
พอเตรียมตัวไปหาปลาแล้วค่ะเตรียมตัวไปหาอาหารเย็นแล้วนะคะทุกคนตอน
นะ
ได้ปลาแล้วไงสองตัวน่ะ
นี้นะคะ หืม
ได้ปลาแล้ว
เดี๋ยวเอาปลามาดูเดี๋ยวกล้องเดี๋ยวช่องแม่เป็นอันต่างๆนานาเอาปลา
ทารุณกรรมสัตว์อีกจริงเคยกูเคยลงกินกูเคยกินปลาเผาในไลฟ์เขาบอกว่าเห็นปลาแล้วกูทารุณกรรมสัตว์อะ
ไม่ได้ อย่าไปเอามาแต่ตอนนี้เราอาหารเราพร้อมแล้วนะคะตอนเย็นนะคะ
นะฮะ
เราจะเริ่มทาน
เผือกหมดจ้ะอ่ะโอเคเผือกหมดนะแม่จ๋าต่อไปนะกล้วยเอาให้ทันแม่เอาให้ทันนะจ๊ะ คือบูมอ่ะกินอร่อยจนร้องขอให้แม่ค่ะอ่ะ เผือกเหลือสิบเซตจ้ะ
ใช่ไหม
เอาอย่างเงี้ยใครที่กดสั่งกล้วยแล้วค่ะขอบคุณค่ะใครสั่งแล้วรีวิวกันหน่อยนะหรือว่าใครที่เพิ่งเข้ามาใหม่กดกดกดติดตามด้วยนะคะแม่จ๋า
อ่ะอ่ะอ่ะ
มา
มานั่งตรงนี้มา
นะหนู
ฟ้า
เดี๋ยวเราจะ
จะปิดกัน
ยอมแพ้เลยว่ะยอมแพ้เลยว่ะ
หนูจะปิดการขายภายในสามนาทีหมดทุกอย่าง
อืมโอเค
อ่าโอเค นะคะ มากล้วยกล้วยอร่อยมากค่ะกล้วยเหลือเท่าไหร่เอ่ยแม่จ๋าหมดคือหมดนะสต็อกนี้หมดคือหมดนะคะตอนนี้เอาให้ทันนะตอนนี้เอาให้ทัน เปิดดนตรีระทึกเปิดดนตรีระทึกตึ้งอย่างนี้แล้วเลย
โอเคโอเคโอเคแป๊บ
มามาเดี๋ยวกูจะสอนแม่เลย
แต่เราไม่เอ้ยจริงๆแล้ว
แม่วิธีการไลฟ์มา
เอารหัสอะไรวะ
หมดนะฮะ
เราต้องพร้อมเราต้องพร้อม
สั่งเผือกรอบที่แล้วอร่อยมากเนี่ย
ใช่ไหม
ใช่ไหมตอนนี้หมดยังฮะตอนนี้กล้วยหมดยังแม่ตอนนี้กล้วยหมดยังจ๊ะ
กล้วยยังอยู่จ้ะ
ของพี่อัน
เผือกหมดแล้วจ้ะ อ่ากล้วยจะหมดแล้วกล้วยจะหมดแล้วแม่จ๋าหมดแล้วเนี่ย คือตอนนี้สต็อกเราอ่ะกำลังถามอยู่ว่ามีหรือเปล่าเพราะฉะนั้นแล้วนะเพราะฉะนั้นแล้วถ้าหมดล็อตเนี่ยชอบเผือกมากขอบคุณค่ะเออ
รหัสอะไร ห่วย ห่วย เอาบ้าง รหัสเดียวกับ iPad
อืม
มันบอกพี่ได้ไงอย่างนี้ฮะ
ยากละ สั่งแล้วจ้า อยากกินมันม่วงเดี๋ยวสักครู่มันม่วงมีไหมจ๊ะซีโอ
วันไปทำให้
มัน มันม่วงหรือมันแครอทนะเหงือไม่มั่นใจมันม่วง
มัน
ไม่งั้นเชื่อมกับเครื่องนี้ไงเครื่อง
มันม่วงรอก่อนนะคะมีมันแครอทไหมอยู่ในตะกร้าของเรามีมันแครอทนะดูก่อนดูก่อนมีไหม
หมด คือ หมดทุกอย่างเฮ้ยทำอ่ะโทรตามต้าเลย
อืม
เร็วๆเลยค่ะ ขอเผือกเพิ่มเดี๋ยวสักครู่นะคะเดี๋ยวหนูจัดให้นะ แม่จ๋าแต่ตอนนี้เอาให้ทันเวลานี่
ใช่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 
เหลือเจ็ดเซตสุดท้ายค่ะนี่ค่ะหัวหมุนก็อยู่ตรงนี้ค่ะ นี่นะคะเจ็ดเซตสุดท้ายค่ะ ทุกคนจ๋าเจ็ดเซตสุดท้ายอยากจะรู้ว่าใครได้เป็นคนสุดท้ายและพิมพ์คำว่า sold out